เดือดสนั่นโซเชียล หนุ่ยอำพลฟาดเมียกบไมโคร บอกอย่าล้ำเส้น เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่ชาวโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอยู่ตอนนี้ หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องดังตำนานร็อกมือขวาหนุ่ยอำพลลำพูน นักร้องนำวงไมโคร ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวฉะเพื่อนร่วมวงว่า อย่าเอาเสื้อเกราะคำว่าไมโคร มาเป็นเกราะกำบังเพื่อสร้างรายได้ หรือเสริมสร้างสิ่งที่มึงไม่ได้ทุ่มเทใส่ใจกับมัน กูไม่ชอบ เพราะกูคือหนึ่งในหกของไมโคร อย่าใช้คำว่าไมโครเพื่อเงิน เพราะพวกมึงได้มันมามากเกินพอแล้ว ก่อนจะลบไปในเวลาต่อมา ล่าสุดหนุ่ยอำพลออกมาแฉอีกรอบโดยโพสต์ข้อความเดือดกลางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอย่าล้ำเส้นอีหนู บอกเมียมึง ไอ้กบว่าอย่าล้ำเส้นกูไม่ชอบ งานนี้ด้านมินนันทาภิวัฒน์ภรรยาของกบไมโครที่ถูกพาดพิงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนุ่ยอำพลลำพูนด้วยระบุว่าหายเมาแล้วช่วยคิดดีๆว่าใครที่ล้ำเส้นเมาแล้วพาดพิงถึงคนอื่นในเรื่องที่ไม่จริงแล้วทำให้คนอื่นเสียหายเป็นเรื่องที่คนมีสติสัมปชัญญะควรทำหรือไม่ทั้งนี้วงไมโครเองกำลังจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ไมโคร The Last ล็อกเล็กๆในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Impact Arena เมืองทองธานีทำให้บรรดาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าวงไมโครมีเรื่องเกาเหลาอะไรกันเป็นการภายในหรือไม่ อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้คนที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงความกระจ่างให้แฟนๆเพลงได้ทราบกันต่อไปค่ะ